สวัสดีครับพี่ๆนาๆและท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้เราก็ พาทุกคนมาที่เขื่อนวชิราลงกรณ์นะครับผมเรียกอีกแบบก็คือว่าเขาแหลมนะครับผมวันนี้เราก็มาเที่ยวพักผ่อนตกปลา วันนี้เราจะมาเน้นแบบสนุกสนานมากกว่าครับผมวันนี้ไม่ค่อยเน้นตกปลาเท่าไหร่นะครับแต่ก็เอามาเท่าเดิมครับผม10 คันเหมือนเดิมก็ มีพี่โบมาด้วยครับ นี่ครับน้าโบ
สวัสดีครับ
มาด้วยคนหนึ่งนี่พี่พรครับ พาเด็กๆมาเล่นน้ำครับ นี่ครับผม พาเด็กๆมาเล่นน้ำครับวันนี้ สวัสดีครับเร็ว
สวัสดีครับ
นี่สวัสดีครับมาแล้วนี่พาเด็กๆมาเล่นน้ำครับวันนี้
ไหน
แล้วก็มีแม่ครัวครับนั่งข้างใน มีคนนายสายแบกครับวันนี้จัดของมาเต็มครับ ของกินเพียบ นี่ก็เป็นของกินครับวันนี้ นี่แม่ครัวครับ แม่ครัวทำข้าว ครูไปไหน นี่ก็นี่นะครูครับ
วันนี้น่าจะพานานามาแห้ว
<laughs> เรามาพักผ่อนครับผมนี่ก็เป็นที่กับข้าวทำกับข้าวเลยนะครับ มีเตาแก๊สให้มีอะไรครบครับถ้วยชาม นี่ก็เป็นห้องน้ำนะครับผม ก็มีห้องนอนมี ถือว่าโอเคอยู่เลยนะครับผม นี่ครับนี่ก็เป็นห้องนอนครับ นี่เป็นห้องนอนนะครับผม ที่นอนมีให้ครับผมถือว่าโอเคเลยครับผม นี่ก็เป็นลานตีเบ็ดนะครับ ลงไปหมดแล้วทั้งหมด10 กว่าคันครับ11 12 คัน ลงหน้าดินหมดเลยนะครับผม ครับก็ประมาณนี้นะครับวันนี้เราก็อยู่ที่แพเหนือเขื่อน พักนักตกปลาครับอยู่ที่เขื่อนเขาแหลมนะครับผมก็ ไปติดตามผลงานกันแล้วก็ไปดูบรรยากาศรอบๆกันครับวันนี้จะเป็นยังไงตอนนี้ก็เรามาถึงก็ประมาณบ่าย 2แล้วผมไปลุ้นกันเลยครับผม ครับวันนี้ฝนตกแล้วนะครับผม เราก็มาตำส้มตำกินข้าวกันครับ เราไม่มีกับข้าวมาครับวันนี้ เอาแค่ไข่กับมะละกอมาครับ แล้วก็ ไส้หมูครับไส้ย่างวันนี้เมนูวันนี้ที่เด็ดเลยก็คือไส้ย่างครับ
ใส่ย่าง ไปดูไส้ย่างกันเลยค่ะ กำลังต้มอยู่เลยค่ะ เห็นบรรยากาศตอนนี้ก็ เมฆเยอะนะคะ
อากาศดีมากครับวันนี้
จ้า
อากาศดีมากเลยนะครับผมฝนตกด้วยยอดเลยบรรยากาศ ชิวๆครับ
แล้วไงต่อ
ก็ยังไงต่อก็ตำพริกต่อ
แล้วก็ไปดูนะคะว่าจะได้ปลาหรือเปล่าเนาะ
เห็นเขาบอกว่าปลากินกลางคืนนะครับที่นี่จะเป็นยังไงก็ไปดูตอนกลางคืนกันครับ
ค่ะ โอเคค่ะ มาแล้ว
มาแล้วครับแต้มแรก ปลากระมังครับผม <laughs> แบบจะเปลี่ยนเหยื่อครับจะเปลี่ยนเหยื่อไม่รู้ติดตอนไหนครับเนี่ย
ตั้งแต่กี่โมง
แต้มแรกครับแต้มแรกตั้งแต่บ่าย 3แล้วครับเนี่ยตอนนี้ก็ ประมาณ 4 โมงกว่าแล้วครับ ประมาณ 4 โมงครึ่งครับเนี่ย
<laughs>
แต้มแรกเรามาแล้วครับลุ้นกันต่อครับ เล่นน้ำเพิ่งเลิกครับมาเมื่อกี้ บรรยากาศยามเย็นครับผม 5-6 โมงแล้วครับ บรรยากาศดีมากครับผมที่นี่ พัดเย็นๆครับ จุดทานแล้วครับ ทำอะไรครับเนี่ย อาโอทำอะไรครับ
ย่างไส้กับย่าง
ยังไส้เหรอครับนี่ครับ
คอหมูย่าง
ก่อไฟแล้ว
แต่รอคนย่างเนี่ยไปไหนกันไม่รู้เนี่ย ไฟก็ก่อแล้ว
ยอดเลยครับ วันนี้เรากินหมูย่างกันครับวันนี้
แบตมันหมดไปแล้วเหรอ
วันนี้ก็ ไส้ย่างเนาะ
ใช่
ปลาได้2 ตัว
อุ้ยไส้ย่าง
แม่ครัวมือหนึ่ง
อะไรก็
อะไรก็น้ำ มัน
อะไรก็หนาว
มันไม่มี
น้ำไม่มาพี่ไม่ได้กินนะเนี่ย
วิเหลืองมากเลยอ่ะเหลืองหรือจะไหม้หรือวะ <laughs> ใช่แล้วไม่มีที่คีบ
มันไม่มีที่ขีบ
อร่อยมาก
เฮ้ยแต่บรรยากาศมันดีมาก
ให้มันขึ้นเต็มปลาเข็ม
ใช่บรรยากาศดี
เร็วๆพี่โบเร็วๆ
เหมือนจะต้องไหม้แล้วล่ะ
เร็วๆพี่โบเร็ว
เดี๋ยวต้องมาเดี๋ยวต้องมาอีก
ไหนวะเบ็ดอ่ะ นั่นไงกลางหัวเข่าอ่ะ เป็นใหญ่แบบ
ปังสุดๆค่ะ
พี่อันนี้จะเข้า
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ฟังไม่ไหว
ปังไม่ไหว
ดา
กบไฟแป๊บ
ที่ไหนดา
ปังไม่ไหว
ในขณะที่ย่างเด็กก็ยังไม่เลิกเล่นน้ำ โอ้โหถึก
เด็กเล่นน้ำตั้งแต่
โคตรถึกอ่ะ
เช้า
ถึกมากอ่ะ
ใช่ไหม ตั้งแต่บ่ายปะ
บ๊ายบาย
เนี่ยยังตอนนี้ยังไม่เลิกเลย
ยังไม่เลิกเลยถึกมาก บรรยากาศตอนเย็นค่ะ เมื่อกี้ตกปลาอะไรนะ
ฮะ
เมื่อกี้ตกปลาอะไร
ตกปลาเข็ม
มาลากใช่ไหม
ทำไมได้ซื้อที่ตลาดบ้ากุ้งสวยอะ
แต่ไม่ติด เดี๋ยวลองใหม่ค่ะ
ปังๆไปเลยจ้า อ๋อมันมีมันตรงนี้มันก็เลยนี่
เอาเลย
แต่
ไม่ยังไม่มีใครทำน้ำจิ้มเนี่ยให้พี่ปูทำน้ำจิ้ม
อืม ไม่ปวดน้ำจิ้มน้ำจิ้มน้ำจิ้มด้วยจ้า
น่าจะเป็นเพราะขี้วัวมันถึงกิน
เหรอ กินบอก
ผม
กินบ้างอ่ะไปแล้วเอาดิเอาดิเอาเร็วเอ้ยมาแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
เสียงดังไหมวะเนี่ยกูเนี่ย
โอ้อะไรเนี่ย
เฮ้ยกู เฮ้ยพี่โบมานี่พี่โบมานี่
เฮ้ยใส่เตา
พี่โบมานี่
แล้วได้ไปแล้วก็ปลาเข็ม
เวลามาแล้วนี
นี่เขาเรียก
โอ้ยปากเห่มือนจระเข้เลยดูดิ
ปลาเข็ม
ได้จนได้เนาะ
ต้องดึงเร็วๆอ่ะ
จะเอาทำอะไร
เป็นไง
มันจะคลายเร็ว
ตกเกี่ยวไหม
ไหนจับดูหน่อย
ไม่เกี่ยวตกนะ
อะ
ไม่เกี่ยวตกนะ
สุดไหมล่ะ
แค่เกี่ยว
เกี่ยวตก
สุดไหมล่ะ
ตัดปากเนี่ย
สุดไหมคะสุดไหมคะคุณแม่
ใส่กระแป้งโฟมเลย
สวย
เรียกกู
ใส่กระแป้งโฟมเลย
เรียกกูคุณแม่ดูนะ
ยา
แป้งโฟมอ่ะข้างหลัง
เอา
ได้เยอะๆไปทอด
นี่ เอาวันนี้จะไป
เฮ้ยนี่ใส่ในนี้เหรอ
จ้ะ
ใส่นั่นนะ
เฮ้ยมันโดดนะเนี่ยมันโดดเดี๋ยว
บอกเลขคุณแม่ บอกเลขคุณแม่
แล้วก็ มาแล้วเอ้ย เอ้ยมีไซส์ครับงานนี้
เฮ้ยจริงเหรอ
เอ้ยครับมาแล้วลอกออกไปแล้วครับเบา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  โอ้โหบอกให้เบา
โอ้
หลุดไปแล้วครับผม ก็ไป
โอ้ตัวใหญ่ว่ะตัวนี้ใหญ่ว่ะ
หลังมันไปอ่ะ
ใหญ่ว่ะหลุดว่ะ
เกี่ยวนี่มา
วิ่งเข้ามาวะ
เกี่ยวนี่มา
โอ้
หลุดครับผม
ใหญ่ว่ะตัวนี้ใหญ่
ลอกออกหน่อยครับมีลุ้นแล้วครับมีลุ้นแล้ว
ใหญ่จริง ไม่ได้เปิดเบรกไหมไปปิดเบรกหมดเลย
เป็นไงครับ เสียดายไหมครับ
ได้มากเลย
<laughs>
โอ้ตัวใหญ่ว่ะโอ้นี่ใหญ่
ลอกออกเลยครับลอกออก
ลอกออกเลยเมื่อกี้ คันไข่วะเนี่ย
<laughs> ก็ไปหลังมันขนาดนั้นนะไม่ปล่อยเล่นเลยอ่ะงัดอย่างเดียว นี่ครับ
โอ้วิ่งก็โตวะดิ
นี่ครับ
โอ้ตัวใหญ่เนี่ยดูยี่สกด้วย ใหญ่วะ เบ็ดมันเล็กด้วยวะ
เป็นไงครับ
โอ้เสียดายมากเลย
เสียดาย <laughs> อยู่ไหมครับ
หลุดวะ ไม่อยู่วะ
หลุดอีกแล้วเหรอครับ
หลุดแล้วครับ ตัวไม่ใหญ่หรอกน่าจะตัวเล็กเอ้ยไม่หลุด
อ๋อมาแล้วครับผม กำมังครับ แต้มที่3นะปูจัดให้แล้วครับ เย็นๆครับปลาเริ่มกินเย็นๆนะครับผม ดูบรรยากาศตอนเย็นครับ นี่ครับ
แล้วปลากระมังทำไมไม่มีไข่วะ
บรรยากาศดีมากครับ บรรยากาศค่อนข้างดีครับตอนเย็น
ลุงโอ๋ไง
ลุ้นครับคืนนี้
ของไอเบียร์ยังไม่ได้เปิดเลย
ว่าจะเจอ ปลาใหญ่กันหรือเปล่า ไปเลยครับผม
มาเลยครับ
เฮ้ย น่าจะมีไซส์ว่ะ
พี่ต้า
ไปเกี่ยวกันนะ
ขอ นี่หน่อยลูก
อะไร
ที่ตักปลา
สวิงสวิง
ไม่เอาก็ได้
ไหนอะอยู่ไหน
ไหนวะ
ไม่เอาก็ได้ยกเอาก็ได้
ไม่เหมือนมันจะใหญ่อยู่นะ
ไม่ใหญ่หรอกมันคันมา
แต่จริงป้าก็ไม่รู้
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ไม่ใหญ่
รีบเลยรีบเลย
โอ้โหไม่ใหญ่
ไหน
เอาพี่พรตักเลยพี่
อุ้ยอุ้ย
จัดไป
นี่ตักปลาไล่ปลาเนี่ย
สุดยอด มาแล้วครับ กระมังครับกระมัง มาทางนี้กันเลย ครับผม
อ่ะ ไซส์เดิมแหละเนี่ย
ใสสวยๆครับ
ครึ่งโลได้อ่ะ
กระมังครับ กลางคืนครับกลางคืน กลางวันไม่กินเลยครับกินกลางคืน
ยัง
สุดยอดครับมัน
จ้ะ
คารอยนี่
ตัวเองสวิงมา
ยกขึ้นมาเลย
เฮ้ยเดี๋ยวมันหลุด
ยกเลย สวิงมาสวิงมาสวิงมา
เข้ามา
เร็ว
มาแล้วครับ
แสดงว่าตอนแรกแรงมันเยอะ
โอ้ยมัน
เรียบร้อยได้ย่างแล้วครับพี่น้อง
ตะกั่วมันใหญ่
ไอ้กดเข้าแล้ว
ปรากฏครับ
ใสสวยเลย
กดเหลือง
ไม่เห็นมันร้องเลย
มันลองกินแปะนิดเดียว
กดเหลืองครับ
มันกินเบาอ่ะ
กดดิ เอาวางพวงปลดดิ ปลดเนี่ยปลดนี่
เฮ้ย คันไหนวะ
เอา
เออปวดอะไร
ปลดเลย
เฮ้ย
เอาครีมกดเลย
ไอ้เหี้ยมันวิ่งโฉบไอ้สัตว์
มันยังไม่เข้าปากมันเลย เข้าข้างมัน เฮ้ยแมงนี่เต็มหลังเลยเหรอ
อืม
นี่ครับ มาแล้วครับ
นี่ครับ
ปรากฏครับ กินกลางคืนครับผม สุดยอดครับ
ไม่เข้าปากนะเข้าคาง
กลางวันเงียบกลางคืนมาได้แล้วครับผม ใสสวยๆอยู่ครับ
สวยสวยสวย
โอเคครับ
ร่วง
หมดอะไรเนี่ย มันก็อันเนี้ยเลยอ่ะ เอาทำไม ไม่เตะ
ตัวใหญ่เปล่า
ตัวไม่ใหญ่หรอก ลอกลั่น
ลอกลั่นอะ
โอ้โหไม่ดิ้นเลยอ่ะ เฮ้ยสวิงมาตักดิ
สวิงสวิง
เออสวิง
นู่น
เฮ้ยไซส์นี้น่าจะประมาณฝ่ามือได้มั้ง
ไอ้นี่ รีบหยิบรีบหยิบรีบหยิบ ตักให้หนู
ต่างยังไง
ฝ่ามือได้มั้งตัวนี้ฝ่ามือได้มั้ง
ตักยังไง เฮ้ย
ฝ่ามือได้มั้ง
มาแล้วครับ
เฮ้ย
โอ้
ตะเพียนนะ
เอา โอ้โหเว้ย
กำมังกำมัง
เฮ้ย
โอ้ย
เรียบร้อย
เอา
ลอกลั่นครับ
ได้แล้ว
เดี๋ยวเอาเบ็ดนี่ก่อนนี่
ไป
กดเหลือง
ปรากฏ อะไร
เขาแหลม
แต้มที่สองครับปรากฏแต้มที่สอง
เขาแหลม
ไซส์สวยครับไซส์นี้
ไซส์นี้ก็ประมาณ
กลางวันไม่ปลาไม่กินเลย
320 โล
กลางคืน
ขับรถมานะ
โอเค
มาอีกแล้วครับฝนตกครับ แป๊ดหน่อยหนึ่งครับ กดน้อยครับ
สวยสวยสวย
แต้มที่ 3แล้วครับผม กดเหลืองกดเหลืองเฮ้ยระวังนะ
เดี๋ยว เฮ้ยอาบูไม่
นี่ ยอดเลยครับ แต้มที่3นี่ครับกดเหลืองครับ ใสสวยครับ
สวยๆครับผม
ฝนตกนะครับ นั่งอยู่ข้างในกันโอเคครับ
กลางคืนก็ถือว่าไม่เหงาครับกลางคืนพอได้ลุ้น
ยอดเลยครับฝนตกนะครับผมมันครับผม นี่ครับนะ มาอีกแล้วครับกำมังครับผม ใสสวยครับ
กำมังนี่แหละปลา
สุดยอดเลยครับผมหมานหมานหมาน
กำมัง
ใหญ่
เปิดเบรกเปิดเบรกกันนี่
กำมังบุกครับวันนี้
เปิดเบรก
นี่ครับ
โอ้
ขวางมาเหรอ
โอ้มันพันคันนั้นมา
โอ้โหเดี๋ยวดิ
โด
อ้าวมัน
ใจเย็นใจเย็น
นสายเอ็น
พัน
กำมังใหญ่ครับ
อันเนี้ยเนี่ย
แล้วก็หลุด
เฮ้ยกุ้ง
เล่นไปเล่นมาปลากินครับ ดูท่าเยอะก่อนครับ นี่ครับเป็นไงนะครับดูท่าเยอะก่อนครับ กำมังแตกครับวันนี้ กำมังบุก นี่เป็นไงครับ ผมเป็นคนปั้นเหยื่อครับ เขาเป็นคนเยอะปลาครับวันนี้
มาแล้วครับ นิ่งมาเลย
กำมังครับ
นิ่งแล้วโอ้โห โอ้โหโอ้โห
กำมังครับผม ไซส์สวยครับกำมังครับ ไซส์ใหญ่เลยครับผมนี่ สุดยอดเลยครับ มันๆครับมันๆนี่ครับ จากที่นั่งไปพักหนึ่งครับผม กดเหลืองครับ แต้มที่4แล้วครับเนี่ยวันนี้ สุดยอดเลยครับ ตี 4แล้วครับผมวันนี้ โอเคครับ มาแล้วครับผม ตอนเช้าครับ ก็สวัสดีตอนเช้านะครับผม ปลากดเหลืองครับ แต้มที่6ครับ ของคืนนี้ แต้มแรกของเช้านี้ครับแต่แต้มที่6ของเมื่อคืนครับ เจอแล้วครับตอนนี้ก็6 โมงแล้วครับ ก็ ประมาณ5 โมงวันนี้เราก็กลับแล้วครับผม พอมีแต้มนะครับผม โอเคครับปลากินครับนะ ต่อครับใส่กระชังครับ มาแล้วครับ เช้าอีกแต้มครับ ปลากระมังครับผม สุดยอดครับ ก็สวัสดีตอนเช้านะครับผม นี่ครับมาดูบรรยากาศตอนเช้านะครับ มีหมอกลงครับ เขาบรรยากาศดีมากครับตอนเช้า สดชื่นมากเลยครับผม สุดยอดเลยครับ บรรยากาศ ก็มีปลาขึ้นหนาตัวอยู่นะครับหน้าแพตอนเช้า มาลุ้นกันว่าเราจะโดนหรือเปล่า เช้าวันนี้ เมื่อเช้าก็ได้ปลากดเหลืองมา ตัวหนึ่งครับแล้วก็กระมังอีกตัวหนึ่งครับ โอเคครับผม
อันนี้คือปลาที่เราได้เมื่อคืนนะคะ ส่วนใหญ่ปลาจะกินกลางคืน ก็จะมีพวกปลากด ปลากระมังอะค่ะ เยอะหน่อยเนาะ
ตัวใหญ่มาก
เมื่อคืนกินกลางคืน
วัดปวดแขนเลย พอเช้ามาไม่กินเลย กลับบ้านไปนอนนู่นแล้ว
เงียบ เช้าเงียบ
ไม่ได้กินแค่กลางคืนแล้วเรามาแค่กลางคืนแล้วไม่ต้องเที่ยวกลางวัน
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศตอนเช้าแต่เมื่อเช้ามีเมฆ
ไม่มันต้องนี่ด้วย
แต่ว่าถ่ายไม่ทัน
มันต้องเอาออกใช่ไหมพี่ต้น
เอา
เอาออกอยู่ เอาพี่ต้มไม่ไปกินกาแฟเนี่ยต้มน้ำ
กินแล้วกินแล้ว
เอาเหรอ
มือเบ็ด ตอนนี้หลับไปแล้วค่ะ สลบไปเป็นที่เรียบร้อย โอเคค่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าช่วงเช้าเราจะได้หรือเปล่า ถ้าไม่ได้ก็ได้ถึงเวลากลับพอดี
ปลากดที่ได้เมื่อคืนครับ ย่างเรียบร้อยครับผม กำลังเก็บอุปกรณ์นะครับวันนี้เราก็ออก5 โมงครับผม5 โมงเช้า ก็กำลังเก็บอุปกรณ์กลับบ้านกันครับผม อันนี้ก็กิน ข้าวต้มครับ ต้มข้าวเป็นไงอร่อยไหม อร่อยตื่นเพิ่งตื่นครับ
ใครจะทำ YouTube มาทำดูดิ YouTube เล่นน้ำไปไหนแล้วมาเล่นน้ำแล้ว
เล่นน้ำไปแล้ว
ใครจะทำ YouTube พี่ต้าเหรอ
ยอดเลยครับผม
มาลองทำ YouTube ดิ
กินข้าวด้วยกันครับ ครับกับข้าวเช้านี้ของเราครับผม
พี่โบเอาไหน
ย่างปลาทอดไข่ ทอดหมูผัดหอยครับหอยนี่เป็นงูมาครับส้มตำ กินข้าวกันครับผม ข้าวเช้า
กินข้าว
หอยก็หอยเขื่อนปลาก็ปลาเขื่อนมีแค่หมูกับ
หมูเขื่อน
หมูเขื่อน หมูเขื่อนครับ
มะกอกับมะกอเขื่อน
เอา เขื่อนมาทางนั้นครับของเขื่อน
ถึงก็ต้มเลยเดี๋ยวไม่
นี่ต้องลอง
ตัวไหน ไข่กลาง ข้าวต้มกับกุ้งอร่อยเหมือนกันนะเนี่ย แต่ที่มันหมดแล้ว
ใส่กลาง
ทอดไข่
ใส่รสดีน้อยไปแล้ว
มันไม่เค็มใช่ไหม
อะไรไม่เค็ม
ปรากฏ นี่ก็ต้มตำเรือ
ลองชิมหอยดิรสชาติมันจะเป็น
อร่อยนะ
ลองมากดดิ
อาหารเลยปะ
เนื้อปลากด
นี่ก็อันนี้
เนื้อสุดยอดแล้วครับเนี่ย
กินเหมือนปลากดเลยนะ
น้ำปลากระแยง เอ้ยมันกินเหยื่อเหม็นแล้วทำไมตัวเนื้อมันอร่อยวะ
มันแข็งแรงนะมันเหมือนคนเล่นกล้ามอ่ะปรากฏ
เอ้ย
อันนี้คือหอยอะไร ไม่ได้ป่ะ
ค่ะ
ไม่รู้เดา
ยอดครับ
หอยลายน้ำจืด
ดา
หอย
พริก
หอยเขื่อนหอยเขื่อน
ปัง
อันนี้หอยกาบน้อย
หอยเขื่อนครับ
ไม่มีดินแล้วแค่วันทั้งคืนแล้ว
แล้วมากินปลาเขื่อนวันนี้กินหอยเขื่อน
นั่นแหละกินเลย
ปกติเราต้องดูอะไรมาเนี่ย
หืม
ส้มตำถึงไหมน่ะ
ส้มตำกินข้าวต้มก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
อืม
ไม่ใช่
ไปว่าทำละ
แต่มันก็ไปรวมกัน
ครับเริ่มเก็บอุปกรณ์แล้วนะครับ อันนี้ก็ 9:30แล้วครับผม บรรยากาศดีมากเลยนะครับผมที่นี่ สำหรับใครที่จะมาก็สอบถามได้ครับแพเหนือเขื่อน พักนักตกปลาครับผม เก็บอุปกรณ์แล้วครับ ก็ปลาก็พอได้ครับ พอมีครับกลางคืนเล่นปรากฏ ก็พอได้สนุกครับพอได้ลุ้นปรากฏครับ เมื่อคืนนี้กำมังถล่มครับ เพียบเลยครับกำมัง โอเคครับ ดูรอบๆเลยครับ ประมาณนี้นะครับผม โอเคครับ ครับพี่ๆนานาวันนี้ก็ มาถึงสิ้นสุดทริปของเราแล้วนะครับ ที่แพเหนือเขื่อนเขาแหลมนะครับผม ก็วันนี้เราก็มาเที่ยวสนุกสนานพักผ่อนเฉยๆนะครับผมก็ไม่เน้นตกปลาเท่าไหร่แต่เมื่อคืนนี้ ปลากระมังบุก ครับผม กระมัง หมายแตกเลยครับเมื่อคืน กระมังกินแต่ที่นี่ปลาจะกินช่วงกลางคืนครับกลางวันไม่ค่อยกิน แต่ก็ถือว่าพอมีผลงานให้พี่ๆนาๆและท่านผู้ชมได้รับชมกันอยู่นะครับผม ก็วันนี้เราก็มาเที่ยวสนุกสนานเล่นน้ำตกปลาพักผ่อนครับผมทำกับข้าวกินที่แพกันครับ ก็มากันกับน้าปูกับน้าโบ มาครอบครัวมาเที่ยวครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ ช่องอีสานเขียวอินดี้พาเพลินด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็กราบลาเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ